ฝากกด subscribe เลยครับ เออนิ้วไปไหน นิ้วยังอยู่ I love you ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม สับอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องซอย เดี๋ยวที่เหลือจารย์แซ่บซอยเองอืมมานี่ สวัสดีครับผมวันนี้มาที่ ร้าน ขาหมูเจ๊ไม้ นะครับ เจ้าเก่าแก่เลยตอนนี้ขายมาสามสิบปีนะ
ปีนี้เลยไม่ได้ไปช่วยเลย
อยู่ข้างเรือนจำศรี
ช่วย
ผมมาตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อไม่ได้ไปสามปีแล้ว
แน่นมาก มาซื้อตลอดเลย เดี๋ยว
ว่า
ให้คนอื่นก่อนก็ได้
ว่า
ไม่รีบ
ว่าไม่ไม่ไม่เป็นไรยังมีอยู่เยอะ
มีคากิไหมฮะ
มีมี
ชอบกินคากิ
มี
ลืมเอาไม้มาเสียบว่ะ
มีมี ข้างล่าง
เจ้านี้ขายมาสามสิบปี มันอร่อยตรงมือแกเนี่ย เต็มที่เลย ลิ้มรสมือแกทุกวันเลยอร่อย นะเจ๊ไม้นะครับ
นิ้วก็อร่อยนะ
<laughs> นิ้วไม่เอาไปนะ ร้านนี้นะครับ สามสิบกว่าปีนะครับ ในปากช่องเนี่ยมีมีมีร้านที่เขา
ข้าวมันไก่ไงข้าวมันไก่เจ๊น้อยอ่ะ
มีประวัติความยาวนานเยอะนะครับมีร้านอ่ามี เจ๊ไม้นะครับเจ๊น้อย นะครับเจ๊อีข้าวหมูแดงเดี๋ยวไปทำกินแม่งให้หมดเลย วันนี้จะกินไหวจะกินไหวหรือเปล่าเนี่ย วันนี้มันอยากมากินเจ๊ไม้ครับขับรถมาจากบ้านแต่เช้า ตื่นแต่ตีห้ากูไม่ได้กิน
เออเออเอา
เอาผมมาไปสับดีกว่าเอาเป็นจานมา เอาไข่มาด้วย เอาคากิด้วยเอาขาหมูเนี่ยโอ้ยคุณน้ำลายไหล ที่นี่เดี๋ยวจะให้ไปดูนี่น้ำจิ้มที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นเอาเอางี้ดีกว่าตั้งแต่
อ่าเอา เอา
ตั้งแต่ผมชิมมากินข้าวขาหมูมาเนี่ย กูว่าที่นี่อร่อยที่สุดในสามโลก แล้วเข้มข้นถึงใจใครมากินกินที่ได้นะเนี่ยไปดูเนี่ยมันอร่อยตรงมือแกเนี่ยมึงดูมือแกเนี่ย
ได้
ได้
เออ
เหลือตั้งเยอะกลัวไม่ได้กิน
คือแกขายเสร็จสามชั่วโมงนิ้วแกจะซีดหมดเลย อย่างนี้เราถึงอร่อยตรงนี้แหละรสชาติอรรถรสมันอยู่ตรงนี้ เจ๊มีแบบหยิบไปปุ๊บโอ้โหร้อน
ว้ายไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะ
ล้วงก็มันมีหวัง
แบบหยิบอันนี้มาแล้วปุ๊บเฮ้ยกูลืมไว้กูร้อนเลยไม่มีนะ
หกเจ็ดร้อยนั่นแหละได้อยู่
เก็บเก็บช็อตอะไรนะ คากิผมอ่ะ
นี่ไงอยู่ในนี้ไง
เออมาลาดลาดมาลาดมาลาดมา นี่ ของเราเอง มาเวล พอเวล น้ำล้นแล้วเย้ โอ้โหนี่ถ้ามือสั่นไม่ต้องกินกันเลยเนี่ยหกหมดเลย มาเวล
เอาจาน
โอ้โห ครับนี่มาแล้วนี่ ขาหมู สูตรเด็ดจริงๆนะครับที่นี่เจ๊ไม้เจ๊ไม้ขายมาสามสิบกว่าปีแล้วนี่นะ
ขายดีแต่เช้า ก็อย่างนี้เสมอต้นเสมอปลาย ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็หมดแล้วเจ็ดโมง
นะแล้วก็ที่นี่นี่ความอร่อยของผมว่ามันอยู่ที่นี่เลย น้ำจิ้มเนี่ยที่นี่น้ำจิ้มแค่ทำเป็นอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนน้ำจิ้มที่อื่นนะน้ำจิ้มขาหมูที่อื่นเนี่ย แบบเนี้ยจะเป็นอีกแบบ มามามาชิมเลยนะ มีสั่งมามีทั้งขากิทั้งขา ขาหมูใหญ่นะครับมีคากิด้วย อร่อยจริง
จ้าใส่บาตรเหรอ
อืม ว้าว
วันนี้เจ๊ไม้
อร่อย
ไปเทกระดาษ
มาก นี่ ไข่ นี่ แม่งไข่กระป๋องเลย เออนี่นี่ ผักที่นี่แกก็ทำรสรสชาติดีนะเนี่ย ผมว่าผมชอบเลยอะชอบเลย คือกินขาหมูต้องกินที่นี่เอางี้ดีกว่าชีวิตกู กินประจำกินตั้งแต่ตอนเป็นครูใหม่ๆเลยที่นี่นะ ตอนเป็นครูใหม่ปีสามหก เนี่ย สามหกสามเจ็ด แล้วก็คือมันมีถูกแต่ละอย่างแล้วก็ นะฮะ ว้าว น้ำแกก็ เป็นน้ำชา แกต้มชาเองให้ลูกค้าลูกค้ากินทุกวัน นะ เข้ามานี่ครับอยู่เนี่ยปากทางเรียนรังสีนะครับหน้าปากทางมีเซเว่นเนี่ยหน้าโรงเรียนรังสีแล้วก็เข้ามาในซอยซอยโรงเรียนรังสีนะฮะ นะครับมากินได้เลยเจ๊ไม้ครับ ร้านนี้ตักเองเหมือนเดิม
ตักเองเลย
กลายเป็นเจ้าของร้านไปแล้ว นี่มันอร่อยตรงน้ำจิ้มเนี่ยเนี่ยน้ำจิ้มมัน ไม่เหมือนกันจริงๆเอา มึงไปดูกินในสยามประเทศเลยไม่เคยมีใครเหมือนนี่หรอกเอาบอกเลย ไม่มีเหมือนนี่เนี่ย ไปกินต่อ โอ้ยน้ำลาย มากินกันต่อเรา
เหมือนเดิม
น้ำจิ้มก็ได้
อืม อิ่ม อิ่มโคตร ตอนนี้เวลา สองโมงครึ่งนะครับแปดนาฬิกาสามสิบนาทีประมาณ มาดู เนี่ยสองโมงครึ่งก็อยู่ประมาณเนี้ย ก็อย่างเงี้ยจะดูซากอารยธรรมเนี่ย ดูก็ได้บันทึกเลย นะ
จ้า
นะครับคือถ้าใครมาไม่ทันเนี่ย ถอยไปให้เห็นเจ๊ไม้กัน นี่ต้องเห็นแกสวยจากด้านหลัง ด้านหน้าก็สวยนะ เจ็ดสิบกว่านะ
เอาข้าวไหมเนี่ย
นะ เอา อย่าง
สองอย่าง
ร้อยเจ็ดสิบบาท
อืม
ร้อยแปดสิบได้ไหม
ได้
เออ ร้อยเจ็ดสิบบาทถูกแท้
โอเค
นี่ใส่ถุงกลับด้วย
อืม
แล้วก็จานเบลเลอร์บาร่าตรงนั้นที่กินกันนะครับสองคนกับตากล้อง นะครับเจ๊ไม้บอกว่าเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า จนถึง สามโมงเช้านะครับเปิดทุกวัน นะไม่เว้นวันหยุดราชการเนาะ
โอเค ราชการหยุดไม่ได้ขายดี
เออขายดีเพราะบางทีไม่ได้ <laughs> ครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับนะครับเพจจารย์แซ่บนะครับแล้วก็ YouTube Channel จารย์แซ่บนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรของกินอะไรที่ไหนเราจะพาไปกินครับแล้วมีทำอะไรก็จะทำเหมือนกันครับ นะครับฝากเลยครับกดกดกริ่งนะครับเวลามีคลิปออกใหม่จะได้เห็นก่อนใครนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับเด็กๆครับผม
ของคนนั่งเหรอ เอาไปไหนล่ะแขวนไว้แขวนไว้เดี๋ยวก็มาเอาที่คนเมื่อกี้เนี่ยให้ตังค์แล้วอ่ะ ไว้ในบ้าน ธรรมดา ธรรมดากูก็ตายอยู่แล้ว